สวัสดีค่ะท่านผู้ชมจิ๊บนะคะ ก็ได้อยู่ที่วัด ลำกระดานนะคะ เขตคลองสามวาจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะค่ะวันนี้นะคะก็เป็นงานพิธีเททองหล่อท้าวเวสสุวรรณนะคะค่ะและภายในวัดนะคะ จะมีบรรยากาศพิธีเททองหล่อพระนะคะเดี๋ยวน้องจิ๊บจะพาท่านผู้ชมนะคะ เข้าไปชมบรรยากาศนะคะ ภายในวัดลำกระดานนะคะ ไปเลยค่ะ
ให้เป็นมงคลในพิธีในวันนี้
สัมปติชามินาสังสิ
ขอเจริญพร พุทธศาสนิกชนทั้งหลายศิษยานุศิษย์วัดลำกระดาน อาตมาภาพพระครูประหลัดอัมพันธ์ อมรธรรมโม ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดลำกระดาน เป็นตัวแทนหลวงพ่อ พระครูวิมลศาสนการเจ้าอาวาส ได้จัดงาน บวงสรวงบูรพาจารย์ และ บรรจุหัวใจ ท้าวเวสสุวรรณโนวัดลำกระดาน และยังได้มีการพุทธาภิเษกวัตถุมงคลเป็นท้าวเวสสุวรรณโนวัดลำกระดาน และเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่จะถึงนี้ จะมีการเททอง หล่อ ท้าวเวสสุวรรณ วัดลำกระดานองค์ทองเหลืองสูงสามเมตร สิบเก้าเซนเท่านั้นแล้วก็ขอบอกบุญเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่ ได้เดินทางมาร่วมงานในวันนี้หรือที่ไม่ได้เดินทางมาในวันนี้ก็ขอ เรียนเชิญท่านร่วมเททองที่จะถึง และขอให้ท่านทั้งหลายเดินทางมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณวัดลำกระดานวัดลำกระดานสถานที่ตั้ง อยู่ที่ แขวงสามวาตะวันออก เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานครโดยตั้งอยู่ที่ซอยนิมิตรใหม่หกสิบหก ถนนนิมิตรใหม่นะครับฉะนั้นแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านเดินทางมาทำบุญยังวัดลำกระดาน ที่ท่านทั้งหลายตั้งใจที่จะมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับขอบุญกุศลครั้งนี้จงบังเกิดแก่ทุกท่านและขอให้ท่านเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติคิดประสงค์จำนงจิตสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนา ขอให้ท่านเจริญอย่างมีความสุขและร่ำรวยทุกคนด้วยอายุวันนะสุขะพละเทอญ